สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำลาบทะเลวุ้นเส้นกันนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีหอยแมลงภู่นะคะ ผักชี หอมแดงนะคะ กุ้ง แล้วก็วุ้นเส้น1ห่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการลวกเส้นก่อน โดยที่ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแค่โรยให้ทั่วนะคะ เวลาปรุงวุ้นเส้นจะได้มีรสชาตินะคะ เราก็รอให้น้ำเดือด แล้วค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปน้ำเริ่มเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยนะคะเราก็รอให้เส้นมันสุกนะคะ คือไม่ต้องให้เปื่อยมากเนาะเราจะลวกประมาณ1นาทีนะคะ ครบ1นาทีแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้ แล้วก็ไปเทน้ำออกกัน เวลาเทน้ำออกก็ใช้น้ำเย็นนะคะ ล็อกวุ้นเส้นไว้เลย ไม่ให้มันติดกันนะคะ จากนั้นก็ใช้หม้อใบเดิมเนี่ยแล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ทำเหมือนลาบเลยนะคะ ก็ใส่เกลือลงไป คือจริงๆแล้วถ้าใช้น้ำซุปเนี่ยมันก็จะดีกว่าใช้น้ำมาต้มอย่างนี้นะคะ ถ้าใครมีก็ใช้น้ำซุปได้เลยนะคะ เติมเกลือลงไปนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งของเรานะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปจากนั้นเราก็ใส่หอยแมลงภู่ของเราลงไปนะคะ เราชอบให้มีน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะกับวุ้นเส้นนะคะ มันก็จะทำให้ง่าย ในการคลุกนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็ รอให้มันเดือดนิดนึง แล้วก็การปรุงอาหารที่นี่นะคะ เราจะไม่ใช้ผงชูรส เราใช้เป็นน้ำตาลแทนนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีกว่ากันไหมนะคะ แต่ก็ ปกติแล้วเราก็ไม่ทาน ของหวานเนาะ ซึ่งเราก็สามารถเติมน้ำตาลลงในนี้ได้ โดยส่วนตัวนะ พอมันเริ่มเดือดนะคะ เราก็ปิดแก๊ส เราปิดแก๊สแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ซึ่งก็จะเป็นมะนาวนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็คนนะคะ รสชาติเราได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เติมหอมก่อนดีกว่า นี่ เติมหอมลงไป ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกนะคะ เราก็ใช้ พริกป่นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติมวุ้นเส้นของเราลงไปได้เลย จากนั้นนะคะเราก็คลุก เคล้าให้ ใครจะเพิ่มหอมลงไปอีกก็ได้นะคะ ซึ่ง ดูแล้วมันก็ค่อนข้าง มีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่ชอบหอม ทานหอมเท่าไหร่เนาะ จากนั้นนะคะก็เติมผักชีของเราลงไปได้เลย นะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือข้าวคั่ว เรากะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ เด่น แล้วก็คนเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปจัดจานกันเนาะ การจัดจานของเราวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ผักที่มีในสวนของเรานะคะ ซึ่งแครอทนี่ก็ได้มาจากในสวนของพ่อปู่นะคะ แล้วก็กะหล่ำนี่ก็มาจากสวนของตัวเองนะคะ เราก็จะจัดจาน โอ้ หยดไปทั่วเลยนะคะ เราก็จะใช้วุ้นเส้นก่อนแล้วกัน นะคะ นี่ เราก็โชว์กุ้งที่เรามีนะคะ แล้วก็ ผักชีโรยหน้าค่ะ ผักชีโรยหน้า ขอบจานนะคะ มันก็จะเลอะนิดนึง แล้วก็เช็ดมันหน่อยให้มันดูสวยงาม ได้แล้วนะคะ ลาบทะเลอาหารจานเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมลองทำกันดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะทาง channel ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ